เพราะมีความมุ่งมั่นเปิดหัวใจพี่น้องหลายฟังว่า เราจะขอเป็นพระอรหันต์เท่านั้น การเกิดการตายเราจะไม่มาเกิดมาตายเราจะเอาให้ได้ ถ้ากิเลสไม่ตายเราต้องตาย ในคราวนี้เป็นคราวที่จะฟัดเบี่ยงกันเต็มเต็มเหนียวเรามุ่งต่อความเป็นพระอรหันต์หลังจากได้รับโอวาทคำสอนของหลวงปู่มั่นมาอย่างถึงใจแล้ว ว่ามรรคผลนิพพานมีอยู่โดยสมบูรณ์ไม่มีอะไรสงสัยแล้วจากนั้นก็ฟาดกันใหญ่เลย ถ้าเป็นนักมวยก็ไม่มีกรรมการแยก ไม่มีการให้น้ำระหว่างกิเลสกับธรรมฟาดกันบนหัวใจหัวใจเป็นเวทีระหว่างกิเลสฟาดธรรม ฟาดกันอยู่ในป่าในเขาในที่ต่างๆเอาสุดขีดสุดแดนจนถึงขั้นจะเป็นจะตายก็มีในบางครั้งแต่มันก็ไม่ตาย จิตใจมีกำลังมากมุ่งต่อความเป็นเป็นพระอรหันต์อย่างสุดหัวใจเลยไม่มีอะไรที่จะมีคุณค่ายิ่งกว่าอรหันต์ชีวิตไม่มีความหมายนี่ละความเพียรมันถึงได้กล้า นั่งภาวนาฟาดซะจนก้นแตก ก้นแตกเลอะไปหมดนี่ก็เคยได้พูดให้พี่น้องหลายฟังเพื่อเป็นคติ เรื่องสู้กิเลสไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ข้าศึกคือกิเลสเป็นข้าศึกที่หนักมากที่สุด ต้องเอาธรรมเข้าฟาดเข้าเหวี่ยงกันกิเลสโหมมาธรรมะโหมไป กิเลสกองทัพใหญ่เท่าไรกองทัพธรรมต้องมีใหญ่ไม่อย่างนั้นไม่ทันกันแก้กันไม่ตกนี่จึงได้ทุ่มชีวิตลงไปเพื่อกิเลสที่มันหนาแน่นอยู่ภายในใจสุดท้ายมันก็สู้เราไม่ได้ถอยตกเวทีลงไปตกเวทีลงไปจนสรุปความลงว่า นับตั้งแต่วันออกปฏิบัติ จนกระทั่งถึงวันกิเลสพังได้เผาสุกิเลสนั้นเป็นเวลาเก้าปีเต็ม ฟังให้ดีนะพี่น้องทั้งหลายเรามาเทศด้วยความเมตตาล้วนๆปีนี้เป็นปีที่เราเปิดหัวอกให้พี่น้องทั้งหลายฟังแต่ก่อนไม่เคย ทำประเภทนี้มีอยู่ในหัวใจไม่ดีดไม่ดิ้นไม่หิวไม่โหย จะสงเคราะห์คนเท่าที่ควรจะสงเคราะห์หนักเบามากน้อยเท่านั้นแต่ปีนี้เป็นปีที่ได้มานำพี่น้องทั้งหลายออกเพื่อช่วยชาติบ้านเมือง แล้วเป็นยังไงเป็นพระประเภทไหนที่จะมาพี่นำพี่น้องทั้งหลายพระประเภทหัวชนฝาออกมาหรือเป็นพระประเภทใดจึงได้อ่านปูมหลังให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบนับตั้งแต่วันปฏิบัติมาเข้มงวดกวดขัน ซาดกับกิเลสเอาจนกระทั่งกิเลสหมอบราบ ฟังให้ดี วันที่สิบห้าพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บนวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร เวลาห้าทุ่มดึกสงัด พอดี นั่นเป็นวันเผาสุกกิเลสกิเลสขาดสะบั้นลงจากใจประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มเลยในคืนวันนั้น น้ำตาร่วง ออกมาเองทีเดียวเกิดความอัศจรรย์ ในตัวเองเฮ้อเรา ยังพอมีวาสนาอยู่เหลือซึ่งได้ครองธรรมอัศจรรย์ที่ไม่เคยคาดเคยฝันได้ปรากฏขึ้นแล้วในวันนี้ นี่หมายถึงความ ตื่นเต้นของขันธ์ จนถึงกับตัวไหว นี่นี่เห็นไหมกิเลสมันหนักขนาดไหน มันเคยเป็นเจ้าอำนาจครองหัวใจบีบบังคับหัวใจเรามามันหนักขนาดไหน พอกิเลสประเภทพาให้เกิดให้ตายพาให้หามกองทุกข์มากับชาติต่างๆนั้นพังลงไปเท่านั้น ใจดีดผึ่งขึ้นเลยประหนึ่งว่าโลกธาตุหวั่นไหวเลยทีเดียวอันนี้ก็พอเป็นสักขีพยาน ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเราจะตัวเท่าหนูก็ตามเมื่อมันเป็นแล้วทำไมจะเป็นพยานกันไม่ได้ถึงไม่ใหญ่โตขนาดท่านเราก็ขนาดหนูเต็มตัวของเรานี่ ทำไมจะพูดไม่ได้ นี่เวลามันเป็นขึ้นในคืนวันนั้นเวลาขนาดที่กิเลสพังลงจากหัวใจนี้ประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่มเลย มันกระเทือนมากขนาดไหน น้ำตาพัง เกิดความสะอึดสะอื้นภายในภายในร่างกายของเราส่วนธรรมชาติที่เลิศเลอนั้นไม่มีอะไรแล้ว แต่เรื่องของร่างกายซึ่งเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นสมมุตินี้มันดีดมันดิ้นมันตื่นมันเต้นของมันนั่นแหละ นี่ ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรท่านแสดงว่า เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสขณะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้นว่าสังกัมปีสัมปกัมปีสัมปเวทิอปมโนจะโอราโลอุปาโสโลเกปาตุละโหสิ ตัสสะสะ สีโลกธาตุ หมื่นโลกธาตุ สนั่นหวั่นไหว ไปหมดเลยนั่น นั่นแหละพระพุทธเจ้าตรัสรู้ มีความสวรรค์ สนั่นหวั่นไหวไปถึงหมื่นโลกธาตุฟังที่โลกธาตุมีอันเดียวเมื่อไหร่ มีตั้งหมื่นโลกธาตุ สนั่นหวั่นไหวไปตามๆกันหมดสะเทือนสะท้านไปตามๆกันหมด นี่ก็พอเป็นพยานกันได้ในขณะที่กิเลสพังลงจากหัวใจเท่านั้นประหนึ่งว่าฟ้าดินถล่ม เพ่นภายในหัวใจของเรา จิตนี่ทั้งๆที่มันเคยมืดเคยบอดแล้วความมืดบอดค่อยจางเป็นลำดับลำดาถึงขั้นแห่งความสว่างก็ชมตนโดยลำดับว่าจิตเหล่านี้สว่างสวัยสว่างสวัยไปเรื่อยๆมีความชมตัวเองไปเรื่อยๆพอถึงขั้นฟ้าดินถล่ม ที่ว่าจิตสว่างสวัยนี้กลายเป็น กองขี้วัวขี้ควายไปแล้วธรรมชาติที่ไม่เคยคาดไม่เคยนึกเคยฝันสว่างจ้าขึ้นมานั้นเลยเสียทุกสิ่งทุกอย่าง ในสามแดนโลกธาตุนี้ไม่มีอะไรเหมือนจิตที่บริสุทธิ์พุทโธเต็มดวงนั่นเลย นั่นล่ะท่านเรียกว่าธรรมแท้ พระพุทธเจ้าทุกๆองค์ตรัสรู้ถึงขั้นนี้เรียกว่าธรรมแท้ด้วยกัน เป็นธรรมที่อัศจรรย์เกินโลกเกินสงสาร ถึงกับพระองค์ท้อพระทัย ทำไมจึงท้อพระทัยประเภทธรรมประเภทที่พระองค์ทรงครองอยู่นั้นไม่มีใครที่จะรู้ได้เห็นได้บอกใครใครก็ไม่ยอมเชื่อเพราะเรื่องของโลกทั้งหลายไม่ได้เป็นอย่างนี้เป็นไปตามกิเลสโดยถ่ายเดียว มากต่อมากเป็นไปตามอำนาจกิเลสเรามารู้เพียงคนเดียวไปสอนเขาเขาก็จะหาว่าบ้าไป ทรงท้อพระทัยที่จะแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกนั่นแหละ ที่ท่านว่าท้อพระทัย จนกระทั่งได้เล็งญาณดูสัตวโลกแม้จะหนาแน่นขนาดไหน แล้วมันจะหนาแน่นไปหมดทุกชิ้นทุกอันเที่ยวเหลือพิจารณาแล้วก็ได้เห็นสาระประโยชน์ที่อยู่ในโลกที่หนาแน่นนี้ ว่าคนที่มีอุปนิสัยปัจจัยพอที่จะบรรลุธรรมตามพระองค์ยังมีอยู่มีอยู่มีมากน้อยเพียงไรก็ถึงจะไม่มากเท่าโลกที่มืดมิดปิดตาทั่วแดนโลกธาตุนี้ก็ตาม ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นยกประเภทเป็นบุคคลสี่เหล่าขึ้นมา อุคติตันยูวิปจิตัญญูเนยยะปัทะปรมะ ผู้ที่อยู่ปากคอกเหมือนกับวัวที่อยู่ปากคอกแล้วคอยที่จะหาทางออก เมื่อมีผู้มาเปิดปากคอกแล้วดีดผึงเลยก็มีหนุนตามหลังกันมาก็มีตามหลังกันมาก็เรื่อยๆพระองค์จึงมีแก่พระทัยที่สั่งสอนสัตว์โลกเรื่อยมาจนกระทั่งถึงประเภทถึงพวกเราเวลานี้นี่ เป็นยังไง เราพอจะเป็นประเภทไหนบ้าง มีอยู่สามประเภทนะ ถ้าเทียบถึงวัว วัวประเภทที่หนึ่ง เรียกว่าผู้พร้อมแล้วที่จะหลุดพ้นจากทุกข์รอพระโอวาทคำสอนพระเจ้าเท่านั้นเช่นเบญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นต้น นี่ผู้อยู่ปากคอกแล้วถัดจากนั้นมากึ่งกลาง อยู่กึ่งกลางคอก ใจหนึ่งอยากไปสวรรค์ใจหนึ่งอยากลงนรกแต่ไม่ ไม่ได้บอกว่าอยากลงนรกนะคือจิตใจหนึ่งมันจะไปทางต่ำจิตใจหนึ่งอยากไปทางสูงคือใจหนึ่งอยากให้ทานใจหนึ่งความตนีทีเหนียวกำเอาไว้กำไว้นี่มันแยกกันอยู่ในกลางคอกนะ ส่วนมากไปได้ฝ่ายกิเลสออกก้นคอกไปเลย ทานเลยไม่ออกปากคอกได้ส่วนมากมักเป็นอย่างนั้นพวกเราดีอยู่กลางคอกนะถ้าจะให้ทานมันก็แย่งกันความตนีถ้าเลยกิเลสลากไปนี่ก้นคอกนี่ ก้นคอกทะลุเลยไม่มีเหลือนะ ถ้าทานดึงออกปากคอกมันไม่อยากไป ดึงไปดึงมาหลายครั้งหลายหนกว่าจะออกปากคอกได้แล้วฉีกบาทหนึ่ง บาทหนึ่งฉีกกันเป็นห้าสิบสตางค์กิเลสเอาไปห้าสิบเอาไปก้นคอก ทำเอาทานเอาไปห้าสิบเอาไปปากคอกในขั้นต่อมาก็ยึดได้ทั้งทั้งร้อย หนึ่งบาทออกปากคอกทั้งหมดขั้นต่อไปต่อไปก็ยึดเอาเรื่อยออกปากคอกก็เรื่อยนั่น แล้วก็พาพ้นทุกข์ไปเลยพวกนี้ไอ้พวกที่อยู่ก้นคอกดึงออกไปห้าสิบสตางค์ดึงออกไปบาทสุดท้ายไม่อยากทำเรื่องการให้ทานเกิดประโยชน์อะไรให้พระไปก็ไปกินเฉยๆกินแล้วนอนหลับตาอยู่ไม่เห็น ถากไร่ไถนาทำรั้วทำสวน เอาไว้กินจะดีกว่านี่ประเภทก้นคอกจะทำบุญให้ทานมันหาเรื่องใส่พระนะถ้าจะไอ้กิเลสไปถลุงในยอกิเลสเลยมีอะไรถึงไหนถึงกันติดหนี้เขาพลุงพลัง เออธนาคารจนเขาอกจะแตกเขาหน้าเวลานี้เออติดหนี้เขามา ทวงมาอะไรมันก็ไม่ได้สิจมไปจมไปนี่พวกก้นคอกแต่ให้กิเลสไปถลุงนั้นถึงไหนถึงกันติดหนี้เขาจนฆ่าตัวตายไม่สนใจเห็นโทษของมันนี่พวกก้นคอกอันเนี้ยพวกปากคอกก็พวกที่จะเชื่อบุญเชื่อบาป ถูไถกันไปมาก็เป็นไปได้เป็นไปได้สุดท้ายแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้ทำบุญให้ทานอยู่ไม่ได้นี่เนี่ยพวกพวกที่อยู่กลางคอกจะขยับไปปากคอกแล้วนะนี่นะเออให้พี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้นะ <coughs> ประเภทที่ ก้นคอกมีสี่ประเภทปะทะปรมะประเภทนี้ไม่ฟังทั้งนั้น ใครจะว่าบาปว่าบุญว่านรกสวรรค์อะไรจะไม่ฟังดีไม่ดีไล่ชนคนที่ไล่ออกมาปากคอกเลยใช่ไหมไล่ชนเจ้าของอีกด้วยนะเออ คือไล่ออกปากคอกเพื่อหาอยู่หากินหากัดหญ้ากัดคากินมันไม่สู้สู้ ออกทางก้นคอกมาได้ทะลุออกทางก้นคอกถ้าเจ้าของมากีดขวางไล่ชนไล่ผิดเจ้าของไป นี่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนทางจิตทางธรรมตำหนิติเตียนไล่ชนครูอาจารย์ไปพวกนี้ประเภทปะทะปรมะเข้าใจไหมว่ากันจำมันนะนี่วันนี้ได้พูดถึงเรื่อง <coughs> ธรรมหลักใจคือธรรมเราได้พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังด้วยเอาตัวยืนยันเลย เราไม่ใช่โลกธาตุแล้วเวลานี้ ที่พึ่งของใจหมดทุกอย่างเราไม่พึ่งอะไรแล้วเวลานี้ ธรรมกับใจเป็นเดียวกันแล้วเราถึงความพอแล้วจึงได้มาแนะนำพี่น้องทั้งหลายด้วยความเมตตาสงสารนั่นเองไม่ได้มาเพื่อ อะไรทั้งหมดนี่แหละการแนะนำสั่งสอนลำบากแล้วก็ทนเอาทนเอาด้วยความเมตตาสงสารจึงได้ตะเกียกตะกายมาเป็นผู้นำของพี่น้องทั้งหลาย จนถึงกับว่าได้เปิดปูมหลังให้ฟัง ให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบว่าผู้นำของพี่น้องทั้งหลายนี้เป็นพระประเภทใด เป็นพระประเภทหัวชนฝามาหรือเป็นพระประเภทใดจึงได้อ่านปูมหลังให้พี่น้องหลายทราบเมื่อทราบแล้วผู้จะเชื่อก็เชื่อผู้ไม่เชื่อก็จำเป็นประเภทปากคอกมีประเภทก้นคอกมีประเภทที่จะทำชาติบ้านเมืองให้ล่มจมมีประเภทที่จะฉุดลากบ้านเมืองเราให้ฟื้นฟูด้วยความพร้อมเพรียงสามัคคีดังพี่น้องทั้งหลายบริจาคกันอยู่เวลานี้เป็นประเภทที่จะยกเชิดชูเชิดชูชาติไทยของเราให้ขึ้นด้วยความเสียสละถึงไหนถึงกันเป็นก็เป็นตายก็ตายประเภทนี้เป็นประเภทที่จะยกอุ้มชูชาติไทยของเราขึ้น ประเภทนอกนั้นก็เป็นเหมือนเนื้อร้าย เนื้อร้ายนี่เมื่อมันเกิดขึ้นที่ไหนไม่ตัดออกไม่ได้นะเนื้อร้ายนะ มันเป็นอันตรายแก่อวัยวะส่วนใหญ่เช่นเกิดอยู่ที่ปลายนิ้วต้องตัดออกไม่ตัดออกไม่ได้นี่ความเสียหายของคนประเภทที่เป็นเนื้อร้ายนั้นก็สิทำความเสียหายลงไปอย่าไปกังวลกับเขาเนื้อร้ายมันตัดออกไปแล้วมันตกไหนช่างหัวมันอย่าไปยุ่งกับมันให้รักษาเนื้อดีนี้ไว้ด้วยหยูกด้วยยาพอกทากันไปนี่ละเราเวลานี้กำลังช่วยหยูกเอาหยูกเอายาคือสมบัติเงินทองเกื้อหนุนกันเข้าไปเหมือนกับพอกยาต่อประเทศ